สวัสดีท่านผู้เจริญ ผู้มากไปด้วยปัญญา วันนี้เราขอนำเสนอ สรุปความเสียหายของงานหนังสือแห่งชาติ ครั้งที่ ห้าสิบ กันครับผม เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ วิดวิว
โอเคนะคะ กลับเข้าสู่กันที่หมวดเดิมเนาะ เดี๋ยวจะจักจี้ไปมากกว่านี้ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ อืม เริ่มกันที่ค่าย Dango Manga ก่อนละกันนะ ค่ายนี้ก็โดนมาทั้งหมดสามเล่มนะคะ เป็น แอล ซี ใหม่ทั้งหมดเลย จริงๆ แอล ซี ใหม่มีทั้งหมดห้าเรื่องนะ แต่ว่าเราโดนมาแค่สามก่อนนะตอนนี้ เพราะว่าโควต้ามันก็จำกัดเนาะ ไม่ใช่หนังสือนะคะ แต่ว่าเงินนี่แหละจำกัด ไอ้คือเงินก็จำกัดไหม เงินก็จำกัดก็ต้องแบบ อ่า ให้กันนิดนึง แบ่งไปค่ายอื่นบ้างนะ แล้วเขาก็จะมีแบบของแถมน่ารักน่ารักด้วยนะ ก็จะเป็นแบบที่คั่นหนังสือ เหมือนจะมีทั้งหมดแปดใบนะคะ แต่ว่าอีกสามใบเนี่ยเราเอาไปใช้ไปหมดละ ก็จะเหลือประมาณห้าใบนี่แหละที่ยังไม่ได้ใช้ แล้วก็คนหิ้วก็แถมใบเสร็จมาให้ฉันด้วยจ้า อ่ะดูดูงงแถมมาทำไม ที่เราอยากซื้อก็เพราะว่าเราแบบอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการแบบช่วย support ค่าย Dango Manga ประมาณนึงแล้วกันนะ เพราะว่าเราอยากแบบเห็นค่ายนี้เขา แอล ซี เรื่องใหม่ๆที่สนุกและดูเป็นกระแสเนี่ยมากขึ้นนะ จริงๆเราว่างบเขาได้แหละ แต่ว่า power หรือว่าแบบเครดิตเขาอาจจะแบบยังไม่พอเท่าค่ายอื่นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะคะ โอเค กลับมากันที่หนังสือนะคะ หนังสือที่เราโดนมาก็จะมีเรื่องอ่ะ เรื่องนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเรื่องอื่นไปก่อน School Zone แล้วก็เป็นเรื่องเดียวที่เราอ่านด้วยนะคะ คือที่ซื้อมาเพราะว่าปกเลย ปกนี่ดูแบบ เราชอบมากนะสไตล์นี้ที่เป็นแบบที่จะมีตัวละครตัวละครมายืนเดี่ยวๆอย่างเงี้ย คือเราโคตรชอบ เพราะว่ามันไม่ต้อง spoil อะไรแล้วมันก็แบบเท่ด้วย คือเรื่องเนี้ยเห็นปกตอนแรกนะ กูนึกว่าเป็นแนวแบบโหดเลือดสาดแน่นอน แต่ไม่ถึงขั้นสิบแปดบวกหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นหมวดทั่วไป แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแนวแบบแก๊กยูริ เออด้านหลังนี่ยังเป็นสีแดงเลยนะเห็นไหม feel แบบเลือดสาดเวอร์ แต่ว่าแก๊กยูริวัด แล้วอ่านก็คือแบบตลกจริง โคตรปั่นนะเรื่องเนี้ยคือกาวมาก แต่ก็อ่านได้ไม่หมดนะ เนี่ยอ่านถึงตรงนี้เอง ในเรื่องนี้ก็จะมีทั้งหมดยี่สิบเก้าตอนก็คือ ตอนละแบบประมาณ ห้าถึงสิบ หน้านะ สั้นมากๆ ก็จะเป็นเรื่องราวแบบเกี่ยวกับของผู้หญิงสองคนนี้นะ ที่แบบเขาเป็นเพื่อนกัน คนนี้ก็จะเป็นสายแบบขรึมๆ อีกคนก็จะเป็นสายแบบติงตองบ้าบอแล้วก็พูดมาก กูว่ามันก็ตลกดีนะ เอออยู่ด้วยกันแล้วมันก็แบบปั่นๆดี นี่นี่ดูหน้าดูหน้า กวนตีน แล้วก็เอาตรงนะเราชอบคำแปลของเรื่องนี้มาก เราอาจจะไม่ให้ดูละเอียดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูแยกเนาะ คือคำแปลมันจะมีคำว่าแบบวะ หรือว่าแบบชมัดชิเป่งอะไรเงี้ย คือมันจะมีคำแบบไม่ถึงขั้นหยาบอะไรขนาดนั้น แต่มันก็เป็นภาษาที่แบบเพื่อนคุยกันอะอ่ะแล้วก็ไม่ได้จะบอกว่าแบบเพื่อนทุกคนจะคุยกันอย่างนี้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วกัน ส่วนใหญ่เขาก็จะคุยกันแบบเนี้ย มีติดวะ มีติดเวอะ แล้วว่า Dango แปลดี แปลดีมากเลย แปลแบบให้มันได้อรรถรส สุดยอด แล้วก็อีกสองเรื่องที่ยังไม่ได้อ่านนะคะ จุมพิตป่วน กวนเด็กหอ เรื่องนี้คิดว่าน่าจะเป็นแนวแบบ เออ น่าจะจูบแล้วกลายเป็นผู้หญิงหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ต่างโลกก็คือแบบโลกเดิมนี่แหละ แต่ว่าจูบตัวพระเอกแล้วกลายเป็นผู้หญิง น่าจะใช่อ่ะ เออ อ่ะแล้วก็เรื่องที่สองนะคะ เป็นคนจะรวยต่างโลกก็พาซวยไม่ได้ จริงๆเรื่องนี้คือไม่ได้สนใจเลยนะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะส่วนตัวแบบไม่ได้เป็นคนชอบแนวต่างโลกหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก บวกกับปกก็แบบ คือก็งั้นๆน่ะ เอองั้นๆ แต่เห็นมีหลายคนบอกว่ามันสนุกนะ แล้วโควต้าเราก็เหลือหนึ่งที่ด้วย เราก็เลยเอาเรื่องนี้เลย ส่วนตัวก็เดี๋ยวต้องลองรออ่านนะคะ จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังหรอกนะ แต่แค่แบบอยากซื้ออ่ะ เออ มันรูปเล่มดีมาก แล้วเอาตรงๆนะ รูปเล่มดีมากทุกคนเห็นไหม ของจริงคือสวยมากนะ สำนักพิมพ์ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นค่าย Bongkoch Bongkoch นะ โดนมาแค่เรื่องเดียว จริงๆก็คือแบบค่ายเนี้ย list ไว้เยอะเหมือนกันนะ เรื่องที่แบบหลายๆคนป้ายยาเรามาอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพยายามทยอยซื้อแล้วกันนะคะ อืม มันแบบ เออ มันเราอยากได้ค่ายอื่นมากกว่านั่นแหละ ค่ายนี้ก็เลยโดนมาเรื่องเดียว ซึ่งเรื่องที่เราได้มาก็จะเป็นเรื่องรักติดหนึบของฮานาโนอิคุง อ่านชื่อเรื่องรอบที่ร้านแล้วอ่านยากชิบหายชื่อเรื่องอ่ะ ขอร้องนะ ฮานาโนอิ ฮานาโนอิ โอเค ก็จะเป็นแนวแบบว่าความรักในรั้วโรงเรียนแหละ พระเอกก็จะเป็นอารมณ์เหมือนหนุ่มคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งช่วงนี้เราก็ชอบแนวนี้มากๆเลยนะ แบบคืออิทธิพลอ่ะมันมาจากเรื่องหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ที่มารินนางแบบเป็นคนคลั่งรักโกโจมาก คือ คือเราชอบมากเลยทุกคนแบบ moment ที่มารินเห็นโกโจทำอะไรแล้วก็จะเขินอะไรอย่างเงี้ย มัน มันน่ารักเว้ย มันน่ารักมาก เราว่าเรื่องนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะ ดูจากปกเนาะ ดูจากปกก็พระเอกก็น่าจะดูรักนางเอกหัวปักหัวปั๊มเลย ดู ดู ดูเอาแล้วกัน ดูเอาแล้วกัน ก็จะมีประมาณนี้ ปัจจุบันมีทั้งหมดสี่เล่ม อ่า ที่สนใจก็เพราะว่านี่แหละ มันออกมาเล่มใหม่ในงานหนังสือก็ไปลองอ่านตัวอย่างในเว็บดู ตัวอย่างนี่คือยี่สิบหน้านะ น้อยมาก เออ แต่ว่ามันก็ยังพอให้เราแบบจับทางเนื้อเรื่องถูกอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะ ถึงแม้จะแค่ยี่สิบหน้าก็เถอะ Bongkoch ก็ปกติก็แปดสิบก็ถูกแล้ว อันนี้ก็จะลดเหลือแบบหกสิบกว่าบาทอ่ะ เออ ซึ่งถูกมาก แนะนำเลยทุกคน สำหรับค่าย Bongkoch ก็แนะนำให้ซื้อนะ สำนักพิมพ์ต่อไปก็จะเป็นค่ายเนชั่นนะคะ หรือว่าพี่เน็ตนั่นเอง ก็คือซื้อมาเรื่องเดียวอะแก <laughs> คือแบบเป็นเรื่องเดียวแล้วที่มีเล่มเดียวด้วยนะ ก็จะเป็นสงครามเลือดอสูรเล่มสี่นะคะ ก็ขอระบายหน่อยแล้วกัน คือหลังจากที่เราอ่านนะ ก็คือฉากแอคชั่นแบบไม่สุดเลย คือมันเป็นฉากแอคชั่นที่แบบตัวละครจะต้องมายืนเก๊กอะ คือเราไม่ชอบอะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ ก็คือตัวละครนี้เราจำชื่อไม่ได้นะ เอาเป็นว่าเราจะเรียกตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้เนี่ยจะไปจัดการอสูรตัวนี้ อ่า ซึ่งเขาจะต้องแบบตัดคงตัดแขนโดยใช้ใบพัด ซึ่งเวลาจะตัดแขนมันก็จะต้องแบบไล่ลำอะไรใช่ไหมแบบม้วนตัว แต่ก็คืออาจารย์เขาก็ไม่วาดไง อาจารย์เขาก็แบบวาดเสร็จก็คือตอนตัดแขนเสร็จแล้ว เนี่ย แล้วคือแบบถามจริงมันจะได้อารมณ์อะไรปะ เวลาอ่านแอคชั่นให้มันแบบให้มันสนุกอะ ซึ่งมันไม่มันเลยเว้ย คือมีแต่ตัวละครมาเก๊กอย่างเงี้ย คือ <laughs> อันนี้จะโดนด่าปะเนี่ย แต่ว่าเราแบบเออขอระบายแล้วกัน คือเรารู้สึกว่าเล่มนี้มันมันไม่สุดอะ แล้วก็อีกฉากหนึ่งก็จะเป็นตัวละครที่เขาจะ เนี่ยพุ่งไปตัดคอไอ้นี่ก็พุ่งไปทำท่าโพสเก๊กไปแล้วก็ชึบเสร็จแล้วคือเราอยากให้มีแบบฉากที่เขากำลังไปเฉือนคอเข้าใจป่ะแบบไปไปจี้คออ่ะเข้าใจไหมเออมันไม่มีไงเออมันมันก็เลยแบบแอบ fail เว้ยแต่ว่าหลังๆดีหลังๆดีแต่ว่าเราจะไม่เปิดให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวจะ spoil เกินไปเอาเป็นว่าเป็นตอนพระเอกแบบได้ buff แล้วกันได้ buff อืมก็ทำดีอยู่ทำดีอยู่แต่แบบไอ้เหี้ยตอนแรกเปิดมามันก็แบบไม่ได้อารมณ์แล้วอ่ะอันนี้บางคนอาจจะไม่ซีเรียสนะแต่ว่าเราซีมันเป็นอีกเรื่องที่เราแบบอวยมากๆเลยเนาะในสองเล่มแรกอะแต่พอเล่มสามเล่มสี่แล้วก็มันก็สนุกนะสนุกเรื่อยๆแต่ว่ามันยังไม่สุดมากนะเออแต่ยังไงเราก็แนะนำให้ไปซื้ออยู่ดีอะเผื่อว่าจะมีคนที่ชอบไงแนวนี้ไม่ได้ซีเรียสแบบเราโอ๊ยลืมไปทุกคนจริงๆเรามีอีกหนึ่งเรื่องนะสำหรับค่ายพี่เนทอะเรื่องนี้ค่ะทุกคนเรื่องนี้เรื่องนี้ เดี๋ยวให้ดูหน้าปกแป๊บ นี่ยอดชายในจิกโกก็คือเราซื้อมาเป็นแบบอีบุ๊กโดนป้ายยามาแล้วก็แบบอยากลองอ่านไงซึ่งเราก็อยากอ่านนะตอนนั้นจริงๆอ่ะแบบคือตอนนั้นที่เราอยากอ่านอ่ะมันเป็นเวลาตอนสี่ทุ่มเว้ยเราสั่งยังไงมันก็ต้องรอของใช่ปะเราก็เลยซื้ออีบุ๊กเลยไหนๆก็มีแล้วอันนี้เราขอนับด้วยนะทุกคนว่าเราซื้อในช่วงงานหนังสือคือแบบไอ้เหี้ยไหนๆกูก็เสียตังค์แล้วว่าให้อนุโลมหน่อยนะอนุโลมคือมันตั้งเก้าสิบเก้าบาทนะแกฉันก็เสียตังค์เหมือนกันน่ะนะหลังจากอ่านเรื่องนี้ก็จะรู้สึกว่าสนุกดีเป็นเรื่องที่ตลกปั่นๆตอนแรกก็เอออ่านแล้วก็เหมือนจะจริงจังแต่ก็ไม่จริงจังนะตลกอืมน่าจะเป็นแบบเหมือนพระเอกเขาอยากจะเลิกเป็นอันธพาลทุกคนแต่ว่าสถานการณ์มันมันไม่พาเขาเลิกอ่ะมันต้องทำให้เขาแบบเป็นเหมือนเดิมอ่ะแล้วก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าพระเอกมันจะแบบเลิกยังไงแล้วแบบตัวพี่สาวอ่ะจะมาคบกับพระเอกหรือเปล่าหรือว่าแบบจะจบไปแบบแบบไม่คบกันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอลุ้นนะก็เป็นอีกเรื่องที่น่าติดตามอยู่พอสมควรสนุกสนุกเรื่องนี้ค่ายนี้ก็ถือว่าเราโดนมาเบาๆเนาะไม่โดนอะไรมามากมาย ต่อไปนะคะสำนักพิมพ์ Siam inter คอมิกส์ นี่ ก็โดนมาแบบไม่เยอะนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเล่มต่อทางนั้นเลยแล้วก็มีเปิดเรื่องใหม่อันนึงก็คือดันดาดันนะคะเราสนใจมาตั้งแต่เอาซีแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ซื้ออืมตอนนี้ก็อ่านไปกี่ตอนนะ อ่ะขั้นตรงนี้ขั้นตรงนี้ อ้าวตอนเดียวเองเหรอวะเฮ้ยเดี๋ยวนี่เราอ่านไปตอนเดียวเองเหรอเนี่ย อ่ะเราก็ได้โปสการ์ดมาด้วยก็คือเอาจริงอ่านแค่ตอนเดียวก็สนุกนะถ้าส่วนตัวตามมาตั้งแต่มังงะพลัสอ่ะก็น่าจะติดตั้งแต่ตอนแรกเลยคือตอนแรกก็สนุกมากแล้วมันก็ตลกด้วยเราชอบ character ของนางเอกมากๆเลยมันภายนอกนางดูเท่นะแต่จริงๆคือนางน่ารักมากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูแค่เฉพาะตอนหนึ่งแล้วกันคือแบบลายเส้นน้องน่ารักมาก แล้วเราว่าเคมีพระนางเนี่ยคือเข้ากันเวอร์เข้ากันสุดนะไม่ต้องขอดูโปสการ์ดนะคือคือไม่ยอมกดกดไม่ทันลีลาไงสมน้ำหน้า ด่าตัวเองเจ็บน้อยกว่านะเออด่าตัวเองเจ็บน้อยกว่าโอเคเหลือสองเรื่องนะคะก็จะมีสืบลับฉบับคาโมโนฮาชิรอนนะที่เราจะให้ดูปกในคือมันมันข้ามไม่ได้จริงๆคือมันสวยมากนะคะทุกคน อ่ะ นี่มันต่อกันด้วยนะทุกคนคือคือปังอ่ะปังมากเลยอ่ะคือมันดีมากภาพสวยคมชัดมากเลิศไปซื้อเถอะทุกคนเรื่องนี้ก็ถือว่าขายดีนะจริงๆไม่คิดว่าจะขายดีแต่ว่าคือมันสนุกไงมันก็ต้องขายดีแล้วก็อาจารย์ผู้แต่งก็เป็นบุคคลในตำนาน แล้วก็เรื่องต่อไปนะคะเป็น My Hero เล่มที่สามสิบสองเรื่องนี้ก็คือดองไว้แบบตั้งแต่เล่มยี่สิบ ยี่สิบแปดนะไม่คือเล่มยี่สิบแปดอ่านแล้วแต่ว่าเล่มยี่สิบเก้าไม่ได้อ่านเพราะว่าเล่มยี่สิบเก้าอ่ะมันกว่ามันจะออกนะทุกคนมันก็ห่างจากเล่มยี่สิบแปดคือนานมากๆจนไม่อยากอ่านแล้วแล้วก็ไม่ได้อ่านอีกเลยนะแต่ว่าหลังๆเล่มยี่สิบเก้านี่คือมันจะออกไวขึ้นนะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองเนี่ยออกไวแบบไวพอสมควรเลยสำหรับเราว่านะหรือว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่รอวะมันเลยคิดว่าออกไว สำหรับพิมพ์ต่อไป เป็นค่าย Vibulkij Vibulkij นั่นเองนะคะ Vibulkij ก็ซื้อมาสองเรื่องด้วยกันมีแค่สองเรื่องนี้แหละซึ่งเป็นสองเรื่องดังอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงโตเกียวเรเวนเจอร์ก่อนโตเกียวเรเวนเจอร์ก็โดนมายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบสามนะคะเล่มยี่สิบสามก็จะแถมโปสการ์ดด้วยแหมโปสการ์ดทันมาสวยมากนะคะด้านหลังมันจะเขียนที่อยู่ได้แต่ใครมันจะไปเขียนวะก็ถือว่าเราไม่อยากพูดอะไรเยอะนะสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวจะหาว่า spoil เกินไปเอาเป็นว่ายิ่งอ่านเล่มหลังๆแล้วเนี่ยคือเข้มข้นแบบเข้มข้นแบบข้นมากจนเป็นนมข้นหวานแต่เป็นเป็นนมข้นหวานที่แบบโคตรจะขมคือปวดตับปวดจิตปวดใจอ่านแล้วแบบมันก็สนุกมันก็มันนะแต่มันก็บั่นทอนจิตใจของเราประมาณนึงเลยคือเล่มเล่มสามเนี่ยก็จะขึ้นภาคใหม่แล้วเราไม่พูดชื่อภาคแล้วกันโอเคเป็นภาคสุดท้ายนะคะก็คือว่าบอกว่าจะจบดีนะเรื่องนี้ขอให้ตัวละครหลักอย่าตุยเลยคือเราเราคาดเดาอะไรกับอาจารย์แกไม่ได้เว้ยคืออาจารย์แกเขาจะทำอะไรก็ก็เรื่องของเขาอะเราคาดเดาไม่ได้จริงๆเดี๋ยวหาว่า spoil เกินไปฉะนั้นเดี๋ยวเราหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเขาก็จะมีแถมโปสเตอร์ด้วยเนาะด้วยในแต่ละวันแต่ว่าแจกน้อยมากเหมือนจะแจกวันละห้าสิบใบเองอะคือเอาจริงๆห้านาทีก็หมดแล้วอะซึ่งส่วนตัวถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ซีอะไรมากนะแต่ว่าก็อยากได้อยู่ดีเห็นในรูปคนอื่นคือสวยสวยนะอยากได้มากอยากได้อยากได้แต่ว่าไม่มีปัญญาไปซื้อแบบอัพแพงๆนะส่วนโปสการ์ดก็ได้มาเล่มยี่สิบสามเล่มเดียวแล้วว่าคุณภาพของโปสการ์ดอะมันค่อนข้างดีแข็งแรงเลยแล้วก็เงามันสวยนะ อืม จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับเรื่องนี้ ต่อไปบูล็อก เป็นเล่มต่อเนาะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะสี่เล่มถือว่าแบบเบาๆแต่ว่าราคาก็ไม่ค่อยเบานะเอาจริงๆมาแต่ไม่ถึงล่าสุดนะคะเล่มล่าสุดน่าจะเล่มสิบหกอืมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปซื้อที่หลังก็ได้นะไม่ต้องรีบซื้องานหนังสือหรอกเพราะราคามันก็แบบไม่ได้ลดอะไรเวอร์วังแต่ว่าอันนี้ก็ซื้อมาแบบอ่ะพออ่านต่อไว้แล้วก็เหมือนที่เล่มสิบเอ็ดเขาจะแบบจบเฟสมั้งจบการแข่งขันเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบซื้อถูกไหมคือมันมีขายเรื่อยๆอ่ะแกเออ เห็นสันเรื่องนี้แล้วปวดใจทุกครั้งเพราะสันมันไม่ตรงให้กูเลยสักกะเล่ม เล่มหนึ่งถึงเล่มแปดเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลย คือสันไม่ตรงสักเล่มอะคือแบบสภาพคุณภาพคือแบบ Vibulkij แล้วว่านะใครอยากได้กระดาษดีๆรูปเล่มสวยๆนะรอได้เลยนะทุกคนเล่มละร้อยสามสิบบาทแล้วว่ามีแน่นอนแบบมีแน่นอนมังงะยังปังขนาดนี้อนิเมะยังไงก็ปัง แต่ส่วนตัวจะไม่ซื้อซ้ำแน่นอนนะคะ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะขูดเลือดขูดเนื้อไปมากกว่านี้ ก็ค่ายต่อไปค่ายที่เราซื้อมาค่อนข้างที่จะหลายเรื่องนะ น่าจะเป็นแบบหลายเรื่องที่เยอะที่สุดแล้ว นั่นก็คือค่าย Zenshu นั่นเอง เดี๋ยวเรามาให้ดู บี แอล กันก่อนเนาะ เพราะว่าค่ายนี้เนี่ยเขามี บี แอล เยอะมาก แล้วก็แนวนี้เนี่ยเป็นแนวที่เราค่อนข้างชอบอ่านมังงะมากกว่าดูอนิเมะเนาะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ก็ยกเว้นซาซากิกับมิยาโนะ อันนี้คือน่ารักมาก เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว แต่ว่าอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เล่มแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่อง นี่ Make Up รักเสกนายให้สวยปิ๊ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เรารอคอยที่สุดของค่าย Zenshu และดูหน้าปกนี่คือน่ารักมากนะ คือแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็แอบเปิดดูคร่าวๆแล้ว มีหน้าสีแบบอยู่นี่ ปางลายเส้นแบบอย่างกับการ์ตูนโชโจ คือน่ารักมากๆทุกคน สวยน่ารัก แล้วว่านะมันเป็นเรื่องที่แบบหลายๆคนที่ไม่ได้ตามแนววายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามาซื้อค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าอาจจะด้วยโดนปกหลอกหรือว่าไม่โดนปกหลอกก็ได้แต่ว่าเฮ้ยเห็นเนื้อเรื่องแล้วมันน่าสนใจ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบเฮ้ยเนื้อเรื่องมันน่าสนใจดีว่ะ คิดว่าแนว บี แอล อื่นๆน่าจะไม่ค่อยมีนะแนวนี้ที่แบบแต่งหน้าแบบสวยมากสวยเวอร์นะคือคือปังเรื่องนี้ก็เดี๋ยวต้องลองอ่านแต่เราว่ามันดีอยู่แล้วอะเออมันมันดีอยู่แล้วอะเราเราเชื่อนะโอเคเราว่าเรื่องต่อไปแบบยาวๆเลยนะอีกสี่เรื่องนะคะ เป็นเล่มเดียวจบทั้งหมดเลยไม่มีเล่มต่อนะคะ เรื่องแรกดอกไม้ไม่รู้รัก อันนี้คือโดนปกตกมาสวยมากปกแบบเลิศนะ แต่ว่าด้านหลังนี่ก็คือทำเอาเราตกใจนะ เพราะว่ามันเขียนว่าลุงเป็นหนุ่มซิงเหรอ เราไม่ใช่เป็นคนแบบสายที่ชอบแนวรักต่างวัยอะไรขนาดนั้นไง ก็ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่าก็เลยยังไม่ได้อ่านนะคะ แล้วก็ปกแซบเลยซื้อ อันนี้สองเรากลางฤดูร้อน เออยังไม่ได้อ่านชื่อเรื่องเลย อันนี้ชื่อเรื่องชั่วโมงรักหลังมือค่ำก็คือปกแซบอ่าซื้อ แล้วก็เรื่องนี้สองเรากลางฤดูร้อน ภาคแรกทำไว้ดีมาก คือเป็นมังงะวายเล่มเดียวจบอันดับสองของเราเลย คืออันดับหนึ่งเนี่ยเราให้ทะเลอบใจนะ อันนี้อันดับสองรักกลางฤดูร้อนกับสองเรากลางฤดูร้อน น่าจะเป็นภาคต่อกันที่สมบูรณ์แบบ คือมันมีอะไรหลายๆอย่างนอกจากแบบความรักที่มันกุ๊กกิ๊กกัน คือมันไม่เชิงว่ากุ๊กกิ๊กแบบเริ่มมาแล้วเขาแบบชอบกันเลย แต่มันค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์อะไรเงี้ย คือเราชอบมากนะ ซึ่งก็เลยโดนมาแต่ว่าไม่ได้โดน limited set นะคะ เพราะว่าอ่าประหยัดตังไปอีกหนึ่ง <laughs> ในเว็บก็กดไม่ค่อยทันด้วยขี้เกียจมานั่งรีหน้าเว็บว่ามันจะเติมเมื่อไหร่นะ เออเลยกดกดมาเลยเล่มธรรมดา แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ Out Focus นะคะ ก็ชื่อไทยว่ารักนอกสายตา เป็นไง ชื่อแบบละครไทยเวอร์ ละครไทยเวอร์ เป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยอยากได้นะ แต่ว่าคือเรื่องที่เราอยากได้มันหมดไง ก็เลยจำเป็นต้องซื้อให้มันครบยอด ห้าร้อย บาท แล้วเราก็จะได้ของแถมมา ซึ่งเป็นของแถมที่เรา happy ที่สุด เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราอยากได้ไง แล้วก็แบบเนี่ยเป็นเรื่องที่เราตั้งตอรอแก แล้วว่า เอ่อ การ์ดสุ่ม ห้าร้อย บาทเนี่ยคุ้มนะ สำหรับเราส่วนตัวว่าคุ้ม ห้าร้อย บาทแล้วได้หลายเล่มมาก เพราะว่าค่า Zenshu เนี่ยมังงะไม่ถึงร้อยเลยอะเออ โอเคนะคะ ก็หมดกันไปสำหรับ บี แอล เนาะ ต่อไปเราจะเป็นแนวแบบโรแมนติก ก็คือจะเป็นเรื่องรักอันตรายของเจ้าสาวยากุซ่านะคะ นี่ หนึ่งถึงสี่เลยซื้อมาในเว็บไม่มีเล่มหนึ่งถึงเล่มสองก็ต้องไปหาตาม Shopee เอา ถือว่า Shopee ก็ยังมีอยู่โชคดีไปนะคะ คือเรื่องนี้ค่ะ เรารู้จักมาได้ตอนที่มีทวิตหนึ่งของแฟนอินเตอร์เนี่ยเขามาแปลแบบแปลตอนพิเศษของเรื่องนี้นะคะ เราก็เลยลองอ่านแล้วก็แบบ เฮ้ย มันดีว่ะ มันเป็นแนวแบบพระเอกคลั่งรักนางเอกอีกแล้วเราชอบมากนะแนวอะไรแบบนี้คือ ช่วงนี้เราโคตรอินเลยไงแบบแนวคลั่งรัก มันก็เลยแบบทำให้เราสนใจเรื่องนี้มาประมาณนึง แล้วก็เห็นผ่านมังงะแกรมต่างๆ ก็สนใจมากขึ้น แต่ว่าเหมือนคุณเคสเตอร์ติกเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับแนวความรักเลย แล้วก็แบบ เอ๊ะ หรือว่ากูคิดผิดวะ <laughs> ในเรื่องมันอาจจะแบบไม่มีความรักเลย แต่ว่าตอนพิเศษมันดันมีเพื่อแบบ service แฟนๆอะไรอย่างงี้ปะเออไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เราต้องลองอ่านเนาะลายเส้นมันก็น่าอ่านด้วยแหละลายเส้นแบบนางเอกดูแบบเลิศๆอ่ะ อธิบายไม่ถูกว่ะ <laughs> อ่ะนางเอกดูสวยเอางี้แล้วกันลายเส้นสวยมากนะ แต่เราว่ายังไงมันก็น่าจะเกี่ยวแบบนิดนึงนิดนึงเพราะว่าชื่อเรื่องอะนะชื่อเรื่องมันมีคำว่ารัก มีคำว่ารักแล้วก็ต้องมีความรักสักนิดนึงแหละวะเฮ้ยหลายๆคนอวยเรื่องนี้นะหลายๆคนแบบว่าอยากให้เรื่องนี้ mass อะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อมาอ่านตามคำอวย ค่ายต่อไปก็คือค่าย Phoenix นี่เป็นค่ายที่หนังสือแพงมาก แพงแบบโคตรแพงอะแล้วไม่ลดด้วยนะหนังสือเนี่ยไม่ลดด้วยโหดร้ายมากสองเล่มนี้คือได้มาราคาเต็มเต็มเลยแบบเต็มจุกๆ แต่ว่าเออไม่ชัวร์ว่าอลิสเนี่ยเขาลด ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ ง่ายๆก็คือแบบถ้าเล่มยิ่งออกนานเขาก็จะลดราคาเยอะ ซึ่งเขาจะลดสูงสุดที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละจำไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่อะเขาก็ต้องมาเอาเล่มต่อปะใช่ไหมด้วยความที่หนังสือมาแพงอะเขาก็ต้องเลือกหนังสือที่เขาแบบตามอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นเล่มต่อแล้วก็เป็นเล่มใหม่ด้วยอะไรเงี้ย โอเค มากันที่เรื่องแรกเป็น แอล ซี ใหม่แล้วกัน รีวิวเรื่องนี้ก่อนนะคะ ก็คือคุโรอิวะเมดากะ ไม่เข้าใจความน่ารักของฉันเลย เรื่องนี้เราถือว่าเราชอบนะ อืม มันเป็นอีกเรื่องที่แบบแนว love com ที่เราอยากให้หลายๆคนตำเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่ารัก moment ของพระนางเนี่ยคือน่ารักมาก เอาจริงๆช่วงแรกคือเราไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่ามัน service แบบเน้นก้นเน้นนมไปนิดนึง พอประมาณแบบเฮ้ยกลางๆเรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะ เห็นถึงความแบบน่ารักของคู่นี้และแบบเนี่ย moment อย่างเงี้ยหรือว่าแบบหรือว่าแบบ moment อย่างเงี้ยแกคือแบบเอ้ยมันก็ทำให้เรายิ้มมุมปากได้นิดนึงเนอะเว้ยแล้วก็หลังๆเออไม่เปิดดูแล้วกันไม่ให้เปิดดูแต่ว่าอยากให้ไปลุ้นเองคือแบบมันน่ารักมาก moment ของสองคนนี้มันน่ารักมากๆนะแล้วก็ตัวละครสมทบอีกคนที่จะเป็นตัวละครน้องผมดำใช่ไหมคนนี้ก็น่ารักมากนะแล้วลายเส้นอาจารย์คนที่วาดเนี่ยก็คือเป็นคนเดียวกับโตเกียวบาเบลอ่าคนที่วาดโตเกียวบาเบลได้กลิ่นเลยได้กลิ่นความแบบพระเอกคือหน้าเหมือนกันเวอร์ <laughs> พระเอกหน้าเหมือนกันมากอะซึ่งเราหวังว่าเล่มสองนะจะมี moment ที่แบบน่ารักน่ารักกว่านี้เยอะขึ้นนะแบบหวานกันมากกว่านี้เพราะว่าส่วนตัวนะส่วนตัวเป็นคนแบบไม่ได้ชอบแนว service ไงก็ไม่อยากให้มี service เยอะแยะอันนี้เป็นแบบอันนี้เป็นทฤษฎีนะเราไม่รู้ว่าจริงหรือแบบเรามโนไปเองน่าจะเรามโนไปเองเราคิดว่าที่อาจารย์อ่ะเขาแบบแต่ง service แรกๆใช่ไหมทุกคนเพื่อที่จะแบบดึงดูดคนไว้ดึงดูดคนว่าเฮ้ยฉันมี service นะฉันขาย service นะอะไรนิดๆหน่อยๆแต่หลังๆอาจารย์แกก็แบบเริ่มไม่ค่อยมีแล้วก็แล้วแต่คนชอบนะอะไรสไตล์แบบนี้เนาะเรื่องนี้แนะนำสนุกไปตามเลยทุกคนซื้อแบบลดราคานะหรือไม่ก็ไปซื้อมือสองน่าจะเจ็บน้อย โอเคมาเรื่องที่สองนะคะเป็นเรื่องการกลับมาของอลิสนะเรื่องนี้เราให้ number one ในใจของค่ายนกย่างนี้เลยคือแบบเราสามารถที่จะยอมเทเรื่องอื่นของค่ายนกย่างเนี้ยเพื่อที่จะซื้อแค่เรื่องนี้ทุกคนคือแบบจะตะโกนทำไมแต่ว่าคือเราชอบมากๆเว้ยอ่านเล่มสามแล้วก็รู้สึกว่ามันยิ่งเข้มข้นแบบเราไม่แน่ใจว่าเราควรจะรู้สึกยังไงตอนอ่านนะแต่ว่าทุกครั้งที่เราได้อ่านเราก็แบบหยุดอ่านไม่ได้แล้วมันก็ต้องอ่านต่อไปเรื่อยๆอ่ะจนมันจบ ค่ายนี้ก็มีแค่นี้แหละทุกคนเอาจริงคือเราไม่ได้อยากตามแค่สองเรื่องนี้หรอกเว้ยแต่ว่าสองเรื่องนี้เป็นสองเรื่องที่แบบคัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีกว่ามันโอเคที่สุดแล้วอะที่เราจะซื้อมามีอีกหลายเรื่องเลยที่เราอยากซื้อทั้ง Wind Breaker หรือว่าอาเรเล่มสองซึ่งอาเรเล่มหนึ่งเราอ่านจบแล้วนะคะทุกคนก็ยินดีกับเราด้วยเดี๋ยวเราจะทำรีวิวให้ตามสัญญานะ ค่ายสุดท้ายก็คือค่าย Luckpim จ้าวู้ เป็นค่ายที่โดนสาปเรื่องการจัดการกับเรื่องหนังสือเยอะมากคือวันแรกๆนี่โพสต์อัปเดตหนังสือแบบทุกวันเออขยันขยันมากแล้วก็โดนด่าทุกทีจนเขาแบบไม่โพสต์แล้วนะไม่โพสต์แล้วกูไม่อยากโดนด่าแล้วอะไรอย่างนี้ <laughs> เอาจริงๆนะคือเราว่าเขาไม่โพสต์ไม่ใช่เพราะว่าเขากลัวโดนด่าหรอกแต่เราว่าไม่มีอะไรอัปเดตมากกว่าเพราะว่าของก็แบบเหลือน้อยเหลือน้อยเหลือน้อยขึ้นทุกๆวันนะคือมันน้อยมากจนแบบกูไม่อัปเดตดีกว่าอัปเดตก็โดนด่าอีก <laughs> โอเคพอมาดูกันที่เอ่อหนังสือที่เราโดนมาดีกว่าเนาะเพราะว่างานหนังสือมันจบแล้วก็ปล่อยให้มันจบไว้ที่ตรงนั้นครั้งหน้าก็ ขอร้องเลย Luckpim ขอดีกว่านี้นะ นะ มากันที่เล่มต่อกันก่อน โดน โดนโดนมาแค่นี้จริง ก็โดนมาแค่นี้คือจริงๆมีอีกหลายเรื่องแต่ว่าเอาเรื่องที่มั่นใจว่าจะอ่านก่อน อืม ก็เลยโดนมาแค่สองเรื่องนะคะ เล่มอื่นคิดว่าน่าจะไปตามต่อทีหลังได้อะไรอย่างงี้ อ่ะ โตเกียวบาเบลเล่มสามอันนี้นะคะ ก็เป็นเล่มจบแล้ว เรื่องนี้เรายังไม่ได้อ่าน แต่ว่าแกะซีลมาแอบดูนิดนึง แอบดูนิดนึง เออ spoil ตัวเองว่า เฮ้ย ตอนจบจะเป็นยังไงนะ แต่เอาตรงบ้าคือเราอยากให้จบแบบ bad ending เว้ย มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวคือถ้ามันจบแบบ good end อะมันจะดูแบบไม่มีอะไรเลยเว้ย แต่พอถ้ามันจบแบบ bad end มันจะดูแบบตราตรึงใจ ไอ้เหี้ยหรือว่ากูเป็นคนแบบ เป็นคนแบบแบบนี้วะ ไม่รู้ว่ะ แต่ว่าจบแบบ good end มันก็ดูไม่มีอะไรเกินไปอะเราอยากให้มันจบแบบ bad end เลยอะแล้วก็เรื่องที่สองห้วงเหวลึก ก็คือเรื่องนี้มันแบบอ่านไปมันก็น่าติดตามไปเนาะ เอาเป็นว่าเราชอบแล้วกันเรื่องนี้แบบชอบพอสมควร คือมันเป็นแนวแบบดราม่าที่แบบดราม่าสุดๆสุดๆแบบจริงๆอะเป็นแนวปัญหาชีวิตที่อ่านไปก็อีหยังวะกับทุกตัวละครทุกตัว ไม่เข้าใจว่าตรรกะในการใช้ชีวิตคือแบบเป็นอะไร บางคนก็งงๆ คือเรางงกับมันนี่แหละนะ แต่มันก็น่าสนใจน่าติดตาม ซึ่งชอบมากๆเรื่องนี้ เรื่องนี้ชอบแบบชอบมากๆ ตอนอ่านเล่มแรกก็ไม่อยากจะให้มันเป็นเรื่องที่แบบชอบหรอกนะ แต่ว่าพออ่านเล่มสองแล้วชอบว่ะ ปฏิเสธตัวเองไม่ได้นะ ที่เรางงๆอย่างแรกเลยก็คือตรรกะในการใช้ชีวิตของครูคนนี้ เออไม่อยาก spoil เลยมาก คือเรื่องนี้มันก็จะแบบใครไม่พอใจกับพฤติกรรมแย่ๆ ก็แนะนำให้ข้ามดีกว่า เพราะว่าครูดีๆที่ไหนเขามาเอาลูกศิษย์ถูกไหม <laughs> แรงไปปะ แต่ว่ามันคือเรื่องจริงนะ โอเค จบกันไปดีกว่าเรื่องนี้ มาในส่วนของ แอล ซี ใหม่ของค่าย Luckpim กันนะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่า Luckpim เนี่ยแกเลือกมาดีจริงๆนะสำหรับ แอล ซี ใหม่เนี่ยคือเด็ดๆทั้งนั้นเลย ไม่มีเรื่องไหนไม่น่าสนใจอยู่ที่ว่าเงินในกระเป๋าคุณจะพอไหมแค่นั้นเองนะคะ ของเราเนี่ยโดนมาทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันนะคะ นี่สามเรื่องนี้ที่เราก็พูดถึงไปในคลิปที่แล้วอยู่ เออมาเริ่มกันที่ด้ายแดงดีกว่า ด้ายแดงเนี่ยคือเรื่องนี้ดูจากปกก็รู้นะว่ามันคือแนวฮาเลมอะเพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยมันครบทุกอย่างเลย แล้วเราก็ลองหาอ่านแนวนี้มาสักพักนะที่เป็นเรื่องใหม่ๆ เออ จน Luckpim เขา แอล ซี มาแล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ยมันโดนนะ อะไรอย่างงี้ ออกมาแค่เล่มเดียวอะหาง่ายแน่นอน สรุปคือยังไง เล่มแรกก็หายากแล้วแม่ตามหายากมาก คือหมดตั้งแต่วันที่สองของงานจ้า สุดยอดจริงๆนะ สุดยอดจริงๆนะ ลูกค้าสุดยอดมาก แล้วก็ Luckpim ก็สุดยอดมากๆเลย คือก่อนหน้านี้เราคิดว่าถ้าเราตามตั้งแต่เล่มแรกอะยังไงมันก็สบายเว้ย เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเราตามมังงะค่ายเนี้ยก็ควรที่จะตามตั้งแต่เล่มแรกๆ เพราะว่ามันจะสบายกว่าเว้ย คือเรื่องนี้แบบฉีกทุกกฎเกณฑ์ ไม่ต้องเอาอะไรมาวัดเลย ก็หมดตั้งแต่เล่มแรกได้ อารมณ์เหมือนแบบ feel feel เหมือน Blue Period ในตอนแรกนะ ซึ่งถ้าถามว่าได้มายังไงนั้นก็คือได้มาจาก ทวิตเตอร์นะคะ ในราคาปกก็คือบังเอิญเจอไงมันเป็นความโชคดีของฉัน เรื่องนี้เรายังไม่ได้อ่านแต่ว่าปกสวยมากเนาะ อาจจะพูดอะไรไม่ได้มาก อื มเดี๋ยวนี้ชอบทำสันเบี้ยวนะ แล้วก็โลโก้เบี้ยวด้วยเนี่ยเห็นไหม เอ้ย เบาๆนะ เบาๆ เบาได้เบา เรื่องต่อไปนะ เราขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะคะ ต่อให้ปากจะฉีกก็ไม่บอกรักเธอหรอก เรื่องนี้ขอพูดเลยนะคะ ฟังเรานะทุกคน โคตรดี ดีที่สุดในบรรดาที่ซื้อมาใหม่ในงานหนังสือแล้วอะคือแบบดีมากๆ เป็นแนว love com แบบบวกโรแมนติกหวานมากๆ ที่พระเอกเขาจะแบบคลั่งรักนางเอกมากๆแบบมากๆอะทุกคน ลายเส้นแบบน่ารักมากๆทุกคน เราเราเปิดให้ดูเรื่อยๆนะ คือแบบเป็นลายเส้นที่น่ารักมาก น่ารักจริงๆ อุ๊ย จะ spoil เกินไปคือเห็นพระเอกบนหน้าปกอะค่ะทุกคนเราเฉยๆนะ แต่พออยู่ในเรื่องอะคือหล่อมาก แบบยังไงอะเป็นเป็นชายหนุ่มที่แบบแพรวพาวเวอร์ ส่วนนางเอกก็คือแบบน้องน้องมากแบบน่ารัก น้องน่ารักมากคือเขาวาดยังไงให้มันน่ารักขนาดเนี้ยแล้วเป็นสายซึนอะใครชอบสายซึนเดเรเราว่าก็น่าจะชอบ แต่เราแบบไม่ได้อะไรมากกับสายซึนแต่มันแต่มันน่ารัก แล้วก็ moment หวานๆกันอะคือแบบเยอะมากทุกคนแบบอ่านไปเรายิ้มไปเรายิ้มแบบไม่หุบด้วยนะ แล้วฉากนอนด้วยกันคือแบบดีมาก แต่ว่าเราจะไม่เปิดให้ดูนะ หรือว่าทุกคนอาจจะเห็นมันผ่านไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้อ่ะปกในปกในก็ยังน่ารักอะแกคิดดูดีแบบว่างับน่ารักมาก แล้วเล่มนี้จบไม่ได้ค้างด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าตัวอย่างเล่มต่อไปที่เขามีทิ้งท้ายไว้ให้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะน่าสนใจอ่าเดี๋ยวเราจะเซ็นเซอร์ไว้เผื่อว่าใครยังไม่ได้อ่านเนาะเรื่องนี้ก็มีลงตามร้านแล้วลองไปหาดูกันได้ค่ะ คือขายขายมากๆจริงๆ ขายมากๆ ชอบมากๆ พอกับการอวยเรื่องนี้ ต่อไป Witch Watch แอล ซี ใหม่นะคะ เหมือนกัน เรื่องนี้ก็ดีเรื่องนี้สนุกมากอีกเรื่องเลย คือมันจะเป็นแนวแบบตลกตลกนะ มากกว่าแนว love com ที่เขาเขียนไว้ด้านหลังเนี่ย ไม่ love com เท่าไหร่เลย <laughs> คือมันออกแนวกาวนะ แล้วก็จะมีการแบบล้อเลียนการ์ตูนอื่นๆด้วย เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่ล้อเลียนเรื่องฮันเตอร์หรือว่าแบบเยบะ มันเป็นผลจากแบบเวทมนต์ของนางเอกนะ ก็ต้องลองไปอ่านดูว่ามันแบบเป็นยังไง ซึ่งที่กูชอบของเรื่องนี้เลยเนี่ยก็คือนางเอก มีความแบบดื้อ มีความกวนตีนนะคือไม่รู้จะพูดยังไง คือมันเราว่ามันแบบโคตรกวนนะสำหรับเราเด็กคนเนี้ย แล้วพระเอกอะค่ะทุกคนมันจะมีความเป็นพี่ชายมากกว่าพระเอกนะ เหมือนแบบต้องมานั่งเลี้ยงเด็กคนหนึ่งที่ดื้อมากๆ เพราะว่านางเอกเนี่ยเขาเป็นแบบแม่มดนะ แล้วพระเอกเขาก็จะมีหน้าที่ที่ต้องมาปกป้องดูแลนาง อ่า เป็นอสูรรับใช้ แต่นางเอกอะค่ะเขาก็จะเป็นคนที่เออใช้ชีวิตตามอำเภอใจตัวเองเหมือนเหมือนอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างนะน้องเป็นคนขี้มโนมากด้วย <laughs> อันนี้คือส่วนที่เราชอบมากๆ จะชอบแบบคิดไปเรื่อยเว้ยเวลาอยู่กับพระเอกสองต่อสองอย่างแบบเฮ้ยจะได้เจอพระเอกครั้งแรกในรอบหลายๆปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มโนว่าจะต้องเขินแน่ๆเลยสรุปก็คือความประทับใจแรกที่แกทำกับเขาก็คือกระจกแตกเขาจะเขินยังไงลงอะถามจริง เขาจะเขินยังไงลง แล้วก็มีการใช้เวทมนต์แบบปั่นๆนะทำตัวให้แบนตะและตะแต่ตลกมากจริงเรื่องนี้เราชอบ เราอาจจะเล่าแบบเออดูไม่ค่อยตลกเท่าไหร่แต่ว่ามันตลกนะจริงๆเออนี่อย่างตอนที่จะได้นอนด้วยกันก็แบบคิดไปเรื่อยว่าเราจะไปแบบเออสักอย่างอะไรอย่างนี้ แต่ก็นะคนมันขี้มโนอ่ะสุดท้ายก็ไม่มีอะไรพระเอกมันก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะแล้วก็จริงๆลายเส้นก็ดูง่ายลายเส้นดูแบบดูง่ายดีแล้วก็นางเอกน่ารักไม่รู้ดิเราว่าเราชอบนางเอกสไตล์นี้มากเลยมันมีความแบบน้องแบบน้องเอ็นดูเอ็นดูไหมเอ็นดูฉันเอ็นดูนะเอ็นดูมากเลยอ่ะอันนี้คือกระถาแยกล่างนะไม่ใช่เป็นโลลงโลลิอะไร แต่น่ารักมากอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่องนี้นะคะก็แนะนำแนะนำเป็นอีกเรื่องที่ควรตามเลย แอล ซี ใหม่ที่เราสนใจเนี่ยมันก็จะมีแค่นี้แหละค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะโดนป้ายยาอีกเรื่องนะคะอย่างเวทระเบียนมรณะอะไรสักอย่างมันเวชระเบียนหรือเวทระเบียนนะก็เดี๋ยวตามแน่ๆแหละเห็นหลายคนบอกว่าดีนะตอนแรกที่ไม่สนใจเพราะว่าเห็นคนพูดถึงว่ามีสามเล่มจบอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยอยากเก็บอะรู้สึกว่ามันเปลืองตังค์แล้วก็ขี้เกียจตามด้วยแล้วก็เรื่องอื่นๆบางเรื่องเนี่ยเราก็ได้สั่งจองกับทางร้านไว้เรียบร้อยแล้วเนาะแค่มันยังไม่มาแค่นั้นเองจริงๆแล้วพิมพ์ยังไม่หมดคือมีอีกเรื่อง มากันที่เรื่องสุดท้ายของค่ำคืนนี้ก็คือเป็นเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิค่ะทุกคนได้มาแบบครบๆเลยเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งไม่ได้มาจากงานหนังสือทั้งสิ้นซื้อมาเองล้วนๆตามร้านตามทวิตอะไรอย่างนี้นะคะเรื่องนี้เราก็ตามหามาเรื่อยๆสักพักแล้วเนาะแต่พอมันประกาศทำอนิเมะเนี่ยต้องรีบเค้นหาเลยต้องรีบหาเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันราคาไปไกลมากกว่านี้ถ้าเราไม่รีบซื้อนะซึ่งเล่มหนึ่งกับเล่มสามเนี่ยเราก็ได้มาจาก Twitter ค่ะอ่าได้แบบราคาปกมาเลยก็ดีส่วนเล่มสองก็ได้มาเกินปกนิดหน่อยนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ว่าเราก็โอเคนะเพราะว่ามันก็แบบหายากที่สุดในบรรดาซีรีส์นี้แล้วเนาะตอนนี้ก็รู้สึกขอบคุณนะคะที่มีคนแนะนำมาให้เรานะก็ขอบคุณจริงๆก่อนหน้านี้เราก็แบบเมินมาตลอดอุ้ยใช้คำว่าเมินมันจะดูแรงไปไหมคือขี้เกียจตามแหละแต่ว่าพอเราว่างๆเนี่ยเราไปดูรีวิวมาก็เป็นอีกเรื่องที่แบบน่าสนใจมากๆแบบคือ unique มากนะไม่เหมือนคนอื่นเลยอะเป็นแนวไอดอลที่แบบล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ยคือเชี่ยทำได้ไงวะโคตรเจ๋งเลยก็เดี๋ยวไว้จะอ่านแล้วก็แบบเอ้ยเดี๋ยวมาพูดความรู้สึกหลังอ่านดูว่ามันรู้สึกยังไงนะเพราะว่าอุ้ยมีแต่คนบอกว่าดีก็ใครยังหาไม่ได้ก็แนะนำว่าถ้าคุณเจอราคาดีก็รีบซื้อแต่ถ้ามันเกินไปก็ไม่ต้องซื้อนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับงานหนังสือครั้งนี้โอ้เดี๋ยวเรามาสรุปยอดทั้งหมดด้วยดีกว่าเพราะว่าเราว่ามันต้องมีคนถามเรามาแน่นอนอะว่าหมดไปเท่าไหร่นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนี่คือเงินจำนวนทั้งหมดที่เราเสียไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ